การดูแลผู้ป่วยสมองได้รับบาดเจ็บ อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสาเหตุการเกิดสมองบาดเจ็บที่พบได้บ่อยครั้ง
การบาดเจ็บที่ศีรษะ แม้จะดูเล็กน้อย แต่หากละเลยอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจวิธีการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น การบาดเจ็บที่ศีรษะคือ การได้รับแรงกระแทกบริเวณศีรษะ อาจเกิดจากอุบัติเหตุ หกล้ม หรือการถูกทำร้ายร่างกาย แบ่งความรุนแรงออกเป็น 3 ระดับ คือ ระดับรุนแรง ผู้ป่วยหมดสติ ไม่รู้สึกตัว มีเลือดหรือของเหลวไหลออกจากหูหรือจมูก มีอาการชักเกร็ง หรือมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆ ระดับปานกลาง อาจหมดสติช่วงเวลาสั้นๆ มีอาการง่วงซึม ตอบสนองช้า หรือแขนขาอ่อนแรง ต้องได้รับการสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ระดับไม่รุนแรง ผู้ป่วยอาจมีอาการมึนศีรษะเล็กน้อย ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน 1-2 ครั้ง แต่ยังรู้สึกตัวดี พูดคุยรู้เรื่อง อาการที่ต้องเฝ้าระวัง หลังได้รับบาดเจ็บ ควรสังเกตอาการผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 24-72 ชั่วโมง หากพบอาการดังต่อไปนี้ ควรรีบนำผู้ป่วยไปพบแพทย์ทันที ง่วงซึม ปลุกไม่ตื่น อาเจียนบ่อยครั้ง แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด มองเห็นไม่ชัด ปวดศีรษะรุนแรงมากขึ้น ชักเกร็ง หรือหมดสติ อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของภาวะเลือดออกในสมอง หรือภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ การดูแลต่อเนื่องที่บ้าน หากแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ ควรดูแลผู้ป่วยตามคำแนะนำดังนี้ เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะช่วง 3 วันแรก หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อาจกระทบกระเทือน เช่น ขับรถ เล่นกีฬา หรือการออกกำลังกาย ให้ผู้ป่วยพักผ่อนในที่เงียบสงบ งดใช้โทรศัพท์มือถือ หรือจ้องจอเป็นเวลานาน ห้ามปล่อยให้ผู้ป่วยนอนหลับลึกนานเกิน 2-3 ชั่วโมง โดยไม่ปลุกมาสอบถามอาการ รับประทานยาตามแพทย์สั่ง หากมีบาดแผล ควรรักษาความสะอาด และสังเกตอาการบวม แดง หรือมีหนองที่แผล ไม่ควรให้ผู้ป่วยย่างไฟหรือผิงไฟเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน